รอยยิ้มหวานหวานอยู่นานลูกเมียผู้ใด ส่งยิ้มขึ้นมาให้อาย อยู่บนเวทีมาถืกใจคัก
แฮงเมาเหล้าแฮงขึ้นไปหลาย อยากสีน้ำไปเบิ่งให้คัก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 
โอ้โห อ้าวนะฮะก็ขอต้อนรับนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการของเฮียหมีโชว์นะฮะแล้วก็ต้องกราบสวัสดีชาวคณะทุกท่านด้วยนะฮะที่กำลังส่องอยู่นะฮะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีเรียกว่าเป็น2ศิลปินสุดฮอตนะฮะมาฝากเพลงนะครับเรียกว่าเขาเรียกว่ามีความเท่คนละแบบนะฮะอ้าวไม่ธรรมดานะครับแล้ววันนี้บอกเลยว่าเพลงของแต่ละท่านเนี่ยนะครับพี่ๆก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันนะฮะตอนนี้ใครที่ฟังผมอยู่นะฮะอย่าลืมเข้ามาส่องทางแฟนเพจของเราเลยนะฮะที่ LTMFM95 นะฮะใครที่มาส่องแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะฮะแล้วก็ใครที่เป็น FC ของพี่ๆเขานะฮะตอนนี้รีบเข้ามาได้แล้วนะตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะพี่เบียร์รังสรรค์นะฮะแล้วก็พี่หนุ่มหนองบัวแดงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวให้พี่ๆทักทายแฟนๆรายการเลยครับเชิญเลยครับพี่
สวัสดีครับผมเบียร์รังสรรค์มรดกอีสานเรคคอร์ดครับผม
ครับผมพี่เบียร์ครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มหนองบัวแดงครับมรดกอีสานเรคคอร์ดครับผม
ครับผมอ้าวนะครับมีทั้งสองท่านมีพี่เบียร์พี่หนุ่มนะตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าทั้งสองท่านทำอะไรอยู่บ้างครับพี่
ครับผม อ๋อตอนนี้ก็มีซิงเกิลครับของผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลออกไปเมื่อวานนี้ครับผม
ครับ อ้าว คือสดๆร้อนๆ
สดๆร้อนเมื่อวานนี้
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเลย
อ้าวนะฮะของพี่เบียร์คือตอนนี้ก็มีเพลงของ พี่หนุ่มตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ตอนนี้ของผมเพลงซิงเกิลล่าสุดหลงสาวหน้าฮ้านปล่อยได้แล้ว5วันครับปล่อยไปแล้ว 5วันครับพี่มีครับ
ครับ อ้าวนะฮะคือทุกคนเนี่ยตอนนี้ MV เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นะฮะทั้งเพลงนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าของพี่นี่ก็เป็นสตันท์แมนด้วย
ใช่ครับช
ครับ
อบในการแสดงด้วยเป็นมา14
ฮะ
15ปีแล้วครับพี่หมีครับ
โอ้เลยฮะ
ครับ
ครับไอ้ที่แดงๆนี่คือโดนเข่าบวมมาหรือเปล่าพี่
<laughs> ก็มีบ้างครับ
อ๋อมีบ้าง
มีบ้างพี่คิว
มีผิดคิ้วบ้าง
มีบ้างครับ
โอ้ นะครับโอ้วันนี้ขอบคุณจริงๆนะฮะที่ให้เกียรติลูกทุ่งมหานคร
ครับ
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของเพลงใหม่ของทั้งสองท่านนะฮะขออนุญาตตัดมาที่พี่เบียร์
ครับ
รังสรรค์กันก่อนเพลงใหม่ของเรามีชื่อว่า
ครับผม มีชื่อว่าซดเหล้าเฝ้าคอยครับ
มันยังไงพี่
เป็นเพลงที่
เนื้อเพลงเราเป็นยังไงเนื้อเรื่อง
เนื้อเพลงเหรอครับเป็นเนื้อเรื่องสำหรับวัยรุ่นอกหัก
ครับ
ที่อยู่บ้านนอก
ครับ
แฟนหนีไปมีฝรั่ง
ฝรั่งเลยเหรอพี่โอ้โห
ฝรั่งเลย มีฝรั่งเลย
นะครับ
ครับต้องไปตามหาถึงสีลมกันเลยทีเดียว
โอ้โหไปไกลเลยดี
<laughs> ไกลมาก
นี่แล้วพระเอก MV ก็มาด้วยนะ
มาด้วยครับ
พระเอก MV ก็มาด้วยนะครับโอ้โหแล้วแบบต้องบอกเลยว่าเล่นนี่แบบถึงมากเลย
ครับมาด้วย ถึงมาก
นะครับอันนี้อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะใครที่เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่อยไปดูนะฮะ
ครับ
นะครับ MV ของเรานะทีนี้มาที่พี่หนุ่มบ้างนะฮะของพี่หนุ่มเนี่ยของเราเป็นเพลงอะไรครับ
ครับผม หลงสาวหน้าฮ้านครับ
หลงสาวหน้าฮ้าน
ครับ แต่งเอง
บอกนิดนึงว่าเนื้อเพลงมันประมาณไหนพี่
ก็ เอาประสบการณ์นะครับพี่หมีประสบการณ์หน้าเวที
ครับ
คือไปร้องไปรำ
ครับ
เราก็เห็นสาวๆหน้าเวที
อ่า
โอ้ทุกวันนี้พี่แยกไม่ออกนะครับผมว่าเขาสวยจริงๆ
ครับ ฮะ
ผู้แก่ผู้สาวหน้าฮ้านนี่เต้นสวยครับก็เลยเขียนออกมาจากประสบการณ์ที่เราเห็นหน้าเวที
อ่าครับ อืม
ก็เลยมาเป็นหลงสาวหน้าฮ้าน
เพลงนี้พี่แต่งเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ก็ ประมาณสัก2-3 เดือนครับพี่ก็คือจะ ค่อยๆเขียน จะไม่รีบครับค่อยๆเขียน
หมายถึงว่าเก็บประสบการณ์ไปด้วยเล่นหน้าเวทีแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับแล้วก็เอามาใช้คำ
นะฮะ
เห็นภาพแล้วก็เอามาใส่ตัวหนังสือเป็นคำเป็นคำ
ครับ ครับ
ค่อยๆไปครับพี่หมี
อ๋อแต่ดู MV แล้วแบบว่าไม่ธรรมดานะพี่นะ
โอ้โหจัดเต็มเลยครับพี่
คือแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนมีแฟนแล้วไม่มีแฟนแล้วแบบมารวมกันหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับแยกยากมาก
ยากครับพี่
อ้าวนะแต่ MV ไม่ธรรมดานะแต่ต้องบอกเลยว่าคือเพลงของแต่ละท่านเนี่ยคือแบบจุดเด่นที่ต่างกันมากเลยนะเรารู้เนื้อเรื่องแล้วนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะทีนี้มาที่พี่เบียร์ครับเพราะว่าเพลงของพี่เบียร์เนี่ยผมฟังแบบคือเปิดขึ้นมาเสียงมันสูงมากเลย
ครับ ครับ
มันสูงสูงปี๊ดเลยโดยเฉพาะไอ้ท่านไอ้คัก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 เนี่ยคือผมถามนิดนึงว่าเพลงนี้ใช้เวลาอัดนานไหมพี่
ครับผม ใช้เวลาอัดนานมากครับเนื่องจากว่าผมเป็นนักร้องกลางคืนแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก็เลยติดกับการร้องกลางคืนด้วยความเป็นตัวของคนอื่นไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองก็เลยเป็นโจทย์ยากมาก
อ๋อ คือเราต้องพยายามแบบร้องให้เหมือนศิลปินคนอื่นๆอันนี้คือหมายถึง
ใช่ครับ
feel กลางคืนนะที่ไปเล่นตามอ่ะจากสถานที่ต่างๆ
เพลงกลางคืน ตามผับใช่ครับ
ครับ
แต่พอมาเป็นเพลงของตัวเองแล้วอ่ะเราก็ต้องโจทย์ยากคือเราต้องค้นหาตัวเอง
เออนี่ยากนี่ยาก
เอาความเป็นตัวเองออกมาใส่เพลงนี้ครับก็เลยเป็นโจทย์ที่ยากมากๆกว่าจะเจอ
ครับ ครับแล้ว มันเรารู้สึกว่าจริงๆจุดเด่นของเราคืออะไรบอกได้ไหมครับ
จุดเด่นเหรอครับจุดเด่นผมก็จะเป็นแนวโทนเสียง
อืมอืม
สูงครับ
สูงใช่ไหมเพราะมันสูงจริงนะ
สูงครับ สูงมากครับ
เออนะครับใช้เวลานานไหมครับแบบคือเห็นบอกว่า3 รอบคือไปอัดแก้อัดแล้วแก้อัดแล้วแก้
สามรอบ ใช่ครับ
ทำไมมันนานจังพี่
นานมากเพราะว่า อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าต้องค้นหาตัวตนของตัวเองออกมาใส่เพลงนี้ครับเอาตัวตนเข้ามาอยู่ในเพลงนี้
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นโจทย์ที่ยากมากแล้วตั้งแต่ยากตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ไอเริ่มแรกมันยากตรงไหนไอตอนแรกเลย
ยาก ยากตั้งแต่
คือเปิดหัวมายากเลย
เปิดหัวมายากเลยเปิดหัวมายากเลย
เออ ครับ
ครับเพราะว่าติดด้วยความว่าล็อกกลางคืนแล้วทีนี้มันก็ติดจากศิลปินคนอื่น
อืมอืม
ก็จะเราจะเป็นศิลปินคนอื่นไปเลย
ครับอ๋อเหมือนไปก๊อปปี้คนอื่นไปเลย
ไปก๊อปปี้คนอื่นไปเลย
มันเป็นเสียงของคนอื่นซึ่งมันไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ต้องเป็นตัวของตัวเองก็เลยต้องแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีก
อ่า ครับ ฟังแล้วเหนื่อยแต่ผมคือผมมีคำถามมากเลยไอ้ท่อนไอ้คัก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 คือกว่าจะมันลงห้องในห้องอัดมันใช้เวลานานไหมพี่
<laughs> ครับ ท่อนนี้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงครับ
ถ้าใครไปฟังจะรู้เลยมันยากมากคือมันคัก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 คือเกือบ10
ยากมากครับ ใช่ครับ
ทีมั้งที่แบบให้มันลงห้อง
ครับ
ช่วยโชว์ให้แบบแฟนๆเราฟังหน่อยได้ไหมพี่
ท่อนคักๆนี่ไหม
เอาปาติโถเลยอ่ะปาติโถไปคักคักคัก
ปฏิโท ปฏิทาง สมาอุกอังแทนอหัวใจ แห้งเมาเหล้าแห้งขึ้นไปหลาย อยากสีน้ำไปเบิ่งให้คัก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 
โอ้โห
ประมาณนี้
มันยากนะ
ยากมาก
เออกว่ามันจะลงห้องในห้องอัดอะผมว่ามันโอ้โหแบบเพลงนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะอ้าวนะฮะกว่าจะผ่านไปคัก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 นะฮะมาที่พี่บ้างนะครับเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ ครับ
ครับ
พูดถึง MV นะพี่นะ
ครับผม
พี่หนุ่มบ้างพี่หนุ่มหนองบัวแดงคือเพลงพี่เท่าที่ผมฟังอะคือมันตั้งแต่ท่อนลำ
ครับผม ครับ
ท่อนลำแล้วไปท่อนเซิร์งอีก
ครับ
คือมันใช้ลมเยอะมากเลย
โหครับพี่
เออผมอยากรู้ว่าแบบ มันซ้อมนานมันอัดนานแค่ไหนครับเล่าให้ฟังหน่อยเบื้องหลัง
ก็คือตอนผมแต่งมานะครับผมเขียนมาเนี่ยเอามาหาพี่นกกับอาจารย์เดชาก่อน
ครับ
คือยังไม่ได้เข้าห้องอัดนะครับพี่หมีก็คือ
ครับ
พี่นกก็จะมาเรียบเรียงใหม่ก่อนอาจารย์เดชาก็จะมา เปลี่ยนคำบ้างพี่นกเปลี่ยนคำบ้างให้มัน
อ๋อมันเกลา
กระชับใช่ครับครับโทษครับ
เพลงเออเออครับ
ให้มันกระชับ แล้วก็พอเข้าห้องอัดปั๊บเนี่ย วันแรกเนี่ย ร้องให้เต็มที่แต่เป็นแค่ไกด์ให้ตัวเองไปฟังก่อนนะครับ
คือไม่ได้เอาของจริง
ครับอาจารย์เดชาบอกซัดเต็มเลยผมก็ซัดเต็มเลยครับแต่ว่า
เออ
พอจบเพลงปั๊บอาจารย์บอกเอาไปซ้อมร้องกันนะครับ
อืม
เป็นแค่ไกด์
คือไกด์คือไกด์
ใช่ไก
เราจะได้รู้ว่าเพลงเนี่ยพอเราร้องยาวๆแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้โหพี่
มันขาดตรงไหนตรงไหนมันหายไปอย่างเงี้ยครับพี่หมี
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ มันร้องเต็มพลังมากนะถ้าที่ผมฟังแล้วผมฟังโอ้โหพี่กว่าจะผ่านมันนานไหมเนี่ยเพราะว่าแบบน่าจะเหนื่อยมากเพราะมันใช้ลมเยอะมาก
โอ้โห วันที่ร้องไกด์เนี่ย3 ชั่วโมงครับพี่
เดี๋ยวนะอันนี้คือไกด์นะ
ไกด์ครับ
อันนี้คือไกด์อาจารย์ยังไม่เคาะนะ
ครับครับ ยังครับ
เอายังครับผมนะ
พอมาอีกวันหนึ่ง ประมาณสัก6ได้ครับร้องจริง6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงเหรอแล้วเสียงไม่หายเหรอพี่
6 ชั่วโมงครับ จะหมดอยู่แล้วครับพี่
<laughs> คือจะหมดลมใช่ไหม
จะหมดลมอยู่แล้วครับ
เออเพราะเนื้อเพลงพี่ยาวด้วย
ใช่ครับ
คือผมฟังตั้งแต่ท่อนลำท่อนเกริ่นน่ะ
ครับ
คือมันใช้พลังเยอะแล้วอะแล้วมันยังมีท่อนฮุกที่แบบมันยาวไหลไปจนจบอะ
ครับ โอ้ ใช่ครับแล้วมันมามีดิสโก้เข้ามาอีก
เออ
โอ้โหมัน
ครับ6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงแรกเนี่ยอาจารย์ปล่อยให้ร้องเลย
ครับ
ร้องไปก่อนร้องให้ชินลองวอร์มเสียงไว้ก่อนครับใช่ครับ
วอร์ม วอร์มวอร์ม ท้ายสุดก็คือเป็นแค่ไกด์
โอ้โห ครับใช่ครับ
ครับผมทีนี้อยากจะให้พี่โชว์ท่อนเกริ่นแล้วก็ท่อนลำนิดนึงนะที่พี่บอกว่าโอ้โหมันยากมากผมอยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ฟังนะเชิญเลยครับพี่ครับ
ครับ ครับได้ ครับ ครับ รอยยิ้มหวานหวานอยู่นานลูกเมียผู้ใด ส่งยิ้มขึ้นมาให้อายอยู่บนเวทีมาถึกใจ คัก ตู้ลำโพงข้างซ้ายมีแม่ห้างแม่ไม้บ่ครับ นางฟ้าเพิ่นยังยอมรับตู้ลำโพงข้างขวา งามบ่แพ้ กัน ละคือจังฝัน เป็นจริงแล้ว ยืนเลี้ยงกันเป็นแถว เมื่อถือแก้วแอวอ่อน อ่อน แก้มขาวขาวคนตางอนไออ่อนซ้อนนอน้ำเจ้า แม่นกินข้าวกับหยังมา งามเป็นหนึ่งในใต้ลา สุดขอบฟ้าได้มาเห็น อยากเป็นคนสำคัญ คือในฝัน ของเฮา เด้
โอ้โห นี่เป็นแค่ช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่ง
โอ้ ครับแค่นี้3 ชั่วโมงแล้วครับ <laughs> มีครับ
คือแบบฟังดูแบบแล้วเราต้องใช้ลมอีกแล้วแบบใช้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอีกโอ้โหแบบไม่ธรรมดาเลยนะของสองท่านคือแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ
คือตั้งใจมากกว่าจะเสร็จนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้เพลงก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้มาพูดถึง MV กันบ้าง
ครับ
เพราะ MV ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอ่ะตัดมาที่ของพี่เบียร์รังสรรค์บ้าง
ครับผม
นะฮะ MV พี่นี่แบบโอ้โหแบบมันช้ำจริงๆลงไปกลิ้งในโคลนเลย
ครับ
นะฮะคือเนื้อเรื่องเป็นยังไงพี่ MV เพลงนี้
เนื้อเรื่องตอนแรกเลย อาจารย์เดชากับพี่นกลำยอง
ครับ
ก็นัดผมไปที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับก็ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายแค่ซิงค์เฉยๆถ่ายแค่ซิงค์
อืมครับ ยืนรอร้องเพลงร้องเพลง
ยืนหล่อๆร้องเพลง แล้วพอไปถึงปุ๊บ ทางอาจารย์เดชาก็เอาเพื่อนๆมา
ครับ อืม
เพื่อนๆอาจารย์นักดนตรีอะครับมา
ครับครับ
ก็เริ่มจากมีวงดนตรีมาก่อนเป็น backup ข้างหลังเป็น backup ข้างหลังแล้วก็เริ่มขอ
ครับ
พระเอก MV เริ่มอยากมีพระเอก
อ่า
MV เริ่มมีเส้นเรื่องแล้ว
เริ่มมีเส้นเรื่องขึ้นมา
จากจะไม่มีอะไรครับจากไม่มีอะไรเลย
จากยืนร้องซิงค์ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาเลยก็เริ่มมีมาตัวละครมาเรื่อยตัวละครมาเรื่อยจนเป็น
ครับ อ่า
MV ซดเหล้าเฝ้าคอยออกมาเนี่ยครับ
ครับ
หลาย เยอะมาก
อ่า
ตอนแรกจากแค่ผมคนเดียว
ครับตอนแรกคุยเอาง่ายๆอัดร้องแล้วมีทุ่งนาเป็นทุ่งข้าวอะไรเป็นข้างหลังจบแล้ว
เอามา ใช่ครับแค่นั้นเองแค่นั้นเองครับ
นะแต่ตอนหลังมีเส้นเรื่อง
เส้นเรื่องด้วย
นะครับพระเอก MV เราชื่อว่าอะไรครับ
พี่ปุ้มจางปางครับ
พี่ปุ้มนะครับวันนี้พี่ปุ้มก็มาด้วย
เน็ตไอดอลอีสานมาด้วยมาด้วย
ครับผมเห็นนอนลงไปกลิ้งขี้โคลนนะครับพี่ปุ้มครับคันไหมครับพี่
ใช่พระเอก
พี่ปุ้มผมบอกนะว่าพี่เล่นถึงมากนะพี่แบบดูโหแบบดูมันแบบเจ็บปวดมากนะซีนของพี่ปุ้มกลิ้งไปกลิ้งมานี่นานไหมครับพี่
ถึง ครับ ประมาณชั่วโมงกว่าครับ ชั่วโมงกว่าที่อยู่ในบ่อ
คันไหมพี่ คันที่สุด เดี๋ยวพี่รูปให้ดูเดี๋ยวพี่รูปให้ดูพี่ปุ้มก็มาพี่ปุ้มก็มา
พี่ปุ้มบอกเปียกถึงไหน
เพียงถึงไหน
เป็นยังไงแต่โอ้ซีนนั้นแบบเป็นซีนที่ขยี้ใจมากเลยนะแบบโอ้โหแบบมันช้ำคือผู้สาวนี่ทิ้งไป
ขยี้ครับ ทิ้งไป
นะครับก็เราใช้เวลาทั้งหมดอีกรอบหนึ่งทั้งหมดเท่าไหร่ครับแบบกว่าจะเสร็จ MV เพลงนี้
หนึ่งวันเต็มๆครับ
1วันเต็มๆนะพอเราเห็น
หนึ่งวันเต็มๆ
MV ภาพรวมทั้งหมดเห็นเพลงที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
โห อึ้งมากครับอึ้งอึ้งกับการแสดงอึ้งกับ
ครับ อึ้งพี่ปุ้มหรือว่าอะไรครับ
อึ้งพี่ปุ้มด้วย
ครับ
อึ้งกับทีมงานด้วยอึ้งกับทุกคนอึ้งแบบอ๋อออกมาได้ดีขนาดนี้เลยเหรอผมก็ยังแปลกใจว่า
ครับ ครับ
จากไม่มีอะไรแต่กลับมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเนี้ย
ครับคือแบบทุกคนตั้งใจมาก
ตั้งใจมากตั้งใจกับ MV นี้มาก
และภาพก็สวยมากและคืออารมณ์เพลงมันถึงแล้วผมว่าเสียงของพี่เบียร์เป็นเอกลักษณ์มากคือเสียงมันพุ่งมาเลยพอฟังปุ๊บ
ภาพสวยครับ ครับผม ขอบคุณครับ
เสียงแบบเสียงสูงมันเป็นเอกลักษณ์มาก
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวตนของเราเลยนะพี่แบบต้องเก็บไว้เลยนะฮะทีนี้มาที่พี่หนุ่มหนองบัวแดง
ครับ
ครับผม
ของพี่ MV ก็ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โหจัดเต็ม
เรื่องความแบบบึ๊บบับเราไม่แพ้ใครนะพี่
<laughs> บุ๊บบับนี่คือตัวใหญ่เบ้อเลย
<laughs> เออพูดถึง MV นิดนึงพี่
ครับ ครับ
ครับผม MV ของเรา
ก็ MV ผมก็ เหลือแต่ไม่ตีลังกาลงหน้าเวทีครับพี่บี
เพราะผมเห็นพี่แบบเราต้องเล่นอยู่บนเวทีอยู่แล้ว
ครับใส่เต็มเลยครับพี่เพราะว่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางอำเภอท่าพนมด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกหน้าเวทีเพื่อให้งานมันดูออกมามันยิ่งใหญ่ครับครับพี่
อ่า ครับครับ ครับ โอ้มันสนุกจริงนะเออแบบมันเซิ้งกันแบบมันมากครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ใช้เวลาถ่ายเนี่ย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับพี่
อืมครับ
เริ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือเราจะถ่ายเส้นเรื่องไปก่อน
ครับ
ถ่ายเนื้อเรื่องไปก่อนถ่ายเจาะผมบนเวที
ครับ
ทีนี้พวกทีมตากล้องพวกพี่แบงค์ครับเขาก็ผมก็บอกว่าพี่ ฉากที่เต้นหน้าเวทีคนเยอะๆเนี่ยให้พี่ขโมยเอานะพี่นะเดี๋ยวพอดึกๆแล้วคนก็จะมาเต้นหน้าเวทีเยอะๆใช่ใช่ใช่ครับพี่หมี
อืม อ่าเริ่มเยอะเริ่มเยอะอ่าอ่าครับ
โอ้นั่นแหละทั้งตากล้องทั้งพระเอกนางเอกก็หากันคนมันเยอะครับพี่ต้องแอบถ่ายต้องกล้อง
ครับ อ๋อ อุ้ยแต่เนียนนะ
เนียนครับ
เนียนมากเลยแล้วแบบตัวเอกเล่นดีด้วยนะ
ครับ
เออแอบกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ต้องไปยืนต้องไปยืนต้องไปยืนกิ๊กกันอยู่
<laughs> ใช่ใช่
ข้างตัวลง
ท่ามกลางคนเยอะๆอะครับพี่หมี
โอ้โห ดูลำบาก
ครับ
ครับแต่ตัวละครเขาก็เล่นแบบอารมณ์เขาก็ถึงดีนะ
ครับครับ
ครับ
ก็คือทุกคนไม่ใช่นักแสดงเลยนะครับพี่
เออ เอ้าเหรอฮะ
ก็คือ
ไปจ้างชาวบ้านแถวนั้นเหรอครับ
บ้านๆเลยครับ
เหรอฮะไปเคาะประตูพี่ครับมาเล่น MV ผมหน่อย
ครับบ้านๆไม่ได้จ้างเลยไม่ได้จ้างเลยครับพี่ไม่ได้จ้างด้วยผมบอกว่าผมจะถ่าย
ยังไงพี่
MV ครับแล้วก็พวกพี่ๆพวกพี่เดย์พวกพี่สามพวกพี่ๆเขาที่ช่วยอ่ะเขาก็มีลูกมีหลานเอาทั้งนั้นหนุ่มเวลาถ่ายอ่ะ
อ๋อครับ อ่า ครับ ครับ
หนุ่มก็มาดูมาคุมเอา
อ่า
อย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
ก็มาเล่นก็
เดี๋ยวนะพระเอกนางเอกมาก่อนจากคุณรู้จักเอ้ยมาช่วยพี่เล่นหน่อย
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เล่นยังไงนะพี่ <laughs> เรียกผมต้องทำหน้ายังไงผมต้องเล่นยังไงอย่างนี้เลยนะครับพี่
ครับ โอ้ครับ
แล้ว พี่ลำยองพี่นกลำยองกับอาจารย์เดชาก็ยกทีมงานเราไปช่วย
อ่า ครับ โอ้สอน acting อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ครับ ไปท่าพนมเลยครับไปสอน
อ่า
acting ไปช่วยดูเรื่องหน้าเวทีอาจารย์เดชาก็ขึ้นไปเป็นโฆษกให้อยู่บนเวที
ครับอืม โอ้น่ารักจังเลยอ่ะเออ
ใช่ครับช่วยกันต้องขอบพระคุณพี่นก
ทุกคนช่วยกัน ครับ
กับอาจารย์เดชาด้วยครับกับน้องๆทุกคนที่ไปช่วยครับ
ครับ โอ้โหดูแล้วมีความสุขมากเพลงนี้แบบสนุกคือแต่ละท่านนี่คือมีเอกลักษณ์ชัดเจนมากแบบคนละสไตล์ชัดเจนมากเลยแบบโอ้โหดีมากๆเลยแล้วเราเห็นเพลงของเราเสร็จแล้วกับดนตรีที่เสร็จมาหมดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ โอ้โหมันอิ่มมันอิ่มในหัวใจครับพี่หมีมัน
อืม ครับ
ก็คือมันทำเต็มที่แล้วอ่ะแล้วภาพผลงานมันออกมาแบบแล้วมันสวยอะครับพี่สวยแล้วก็ทั้งเรื่องเสียงทั้งดนตรีอะไรมันมาเต็มอะครับพี่มันเต็มแล้วมันเต็มในใจเลยครับพี่ตอนเนี้ย
ครับ ครับ อืม เออจริงฮะจริงฮะแบบ
ทีนี้ก็อยู่ที่ แฟนครับแฟนเพลงครับแฟน
อยู่ที่แฟนๆและแบบจะช่วยแบบติดตามแบบสนับสนุนหน่อยนะเพราะผมเห็นทั้งสองท่านก็คือแบบดูจากแววตาการเล่นก็คือแบบเราสุดแล้วแบบตรง
ครับ ครับจริงครับ ครับ
ครับ
นั้นนะก็คืออยากจะให้แฟนๆเนี่ยนะครับช่วยติดตามกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเรานี่แบบโอ้โหมีความตั้งใจเนี่ยท้ายที่สุดแล้วอยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับฝากผลงานเพลงหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากโชว์คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ยังรับอยู่ใช่ไหมฮะ
รับอยู่ครับ
นะครับเชิญเลยครับพี่
ครับผมก็ฝากนะฮะ ติดตามผลงานเพลงซดเหล้าเฝ้าคอยครับผมทาง แฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube มรดกอีสานเรคคอร์ดครับผม
คอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตด้วยครับฮะคอนเสิร์ตก็เร็วๆนี้มีแน่นอนครับ
ครับงานขายติดต่อที่ไหนพี่เบอร์โทรบอกได้เลยพี่
ติดต่อที่ อาจารย์เดชาครับผมได้ที่อาจารย์เดชาชาสงวนได้เลยครับ
ครับ มีเพจติดต่อไหมพี่นี่ช่วยขายมากเลยพี่
มีเพจมรดกอีสานเรคคอร์ดครับผม
มรดกอีสานเรคคอร์ดเข้าไปติดต่อได้เลย
ครับ ได้เลยครับผม
นะครับเชิญครับพี่หนุ่มครับ
ครับขอฝากด้วยนะครับบอกภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องชาว FM95 ลูกทุ่งมหานครทุกท่านด้วยนะครับผม สดเรา
ส่วนเราของผมของผม
หลง
นี่ของเขาของเขาของเขาอันนี้ซดเหล้าของเขา
นี่แหละน้อง เนี่ยใช่ไหมล่ะ
ของเราหลงสาวนะฮะ
นะครับหลงสาวนะหลงสาวหน้าฮ้านครับผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มหนองบัวแดงครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝากเข้าไปฟังได้ที่ มรดกอีสานเรคคอร์ดครับแล้วก็เพจมรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับผมแล้วก็ฝาก ติดตามหนุ่มหนองบัวแดงครับทุกช่องทางครับเพจ Facebook TikTok หนุ่มหนองบัวแดงครับพี่น้องครับแล้วก็มีการมีงานครับเอิ่นใส่ไรเดอร์ครับจ้างหนุ่มหนองบัวแดงได้ครับจะไปเดี่ยวจะไปเต็มวงมีครับพร้อมรับครับ
ครับผม
ขอบคุณ FM95 ลูกทุ่งมหานครด้วยแล้วครับผมวันนี้ที่ได้ให้มานั่งสัมภาษณ์แล้วก็บรรยากาศสดกับพี่หมีครับผม
ครับผมยินดีมากๆเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะมีพี่เบียร์รังสรรค์แล้วก็พี่หนุ่มหนองบัวแดงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ครับ
ขอบคุณครับพี่หมีครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณ
ครับ
FC ครับ
ครับ